Hey, hey yo, put your hands up. Welcome to the party.
The party start.
สวัสดีค่ะคุกกี้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับสี่สาวที่มาถ่าย MV เพลงภรรยาของวง SingThaiCrew ค่ะ ไปดูสาวๆกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งเช็คเรตติ้งกันอยู่เลย ชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเอิญนะคะ
ตอนนี้น้องเอิญกำลังรอช็อตสระว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เตรียมชุดไว้พร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
อายะบีบอีกรอบสิ
พร้อมแล้ว
ผิวเธอขาวมาก ไปดูอีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอมนะคะ มาทำงานวันนี้สนุกมาก พี่ๆที่กองน่ารักมากๆเลยค่ะ อืม
พี่ๆนี่ดูแลเรา
ใช่
โดยเฉพาะคุณลุงสิงห์ไทย
ใช่ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ
สวัสดีค่ะ เช็คเรตติ้งอยู่ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอ้อม BM ค่ะ
BM ย่อมาจากอะไร
คือว่าอะไรอะคะ อ้อมวงเล็บ BM อ๋ออยากได้คนขับ BM อะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่ใช่ค่ะ น้องอ้อม BM Big Milk ค่ะ
บิ๊กมิวจริงหรือเปล่าไหนดูสิ
นิดนึงนิดนึง
ไม่นิดแล้วแหละ บิ๊กจริงค่ะ ยังไงก็ฝาก MV ตัวนี้ด้วยนะคะ
ภรรยาค่ะ
ของ SingThaiCrew ยังไงก็ติดตามชมด้วยนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ
อย่าลืมนะ จุ๊บจุ๊บฝากด้วยค่ะ
ไม่ได้คิดนอกใจแต่ว่าดีนอกกายกับชายชำรุดที่ยังคงไม่ทิ้งลายผมเป็นประเภทชอบอ่อนไว้ก็เรดี้รักษาไม่เคยหายก็เป็นอย่างนี้ทุกที
Welcome to party.